กราบสวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปนี้แอดจะลงเป็นหลักสิบบนลาวพัฒนาเนาะค่ะ หลักสิบบนกับหน่วยบนล่างเนาะค่ะ งวดที่แล้วชนกันอยู่ที่เลข 6 นะคะ กะมาที่ 86 ส่วนบนไปเข้าเป็นหลักสิบเนาะค่ะ เป็นหลักหน่วยนะคะ แล้วแอดจะลงให้ อันนี้เป็นสูตรบนล่างนะคะ บนล่าง แต่แอดจะลงนี่เป็นหลักสิบบน แล้วก็หลักหน่วยบน แล้วก็จะลงชุดหน่วยบนล่างให้ ที่มันชนกันเนาะค่ะ เบิ่งคลิปให้จบ งวดที่แล้วชนกันอยู่ที่เลข 6 นะคะ งวดที่แล้วชนกันที่เลข 6 มาที่ 86 ชนแล้วมาอยู่ค่ะ ไปหลักหน่วยบนบ้าง หลักหน่วยล่างบ้างเนาะค่ะ อันแล้วแต่จังหวะคือว่าละเนาะ แนวทางกะมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะพี่น้อง เอาไปเบิ่งคำเตือนของเฮาอยู่ไสบุค่ะ เอานี่ค่ะ เบิ่งใบตัวแทนไว้ซะก่อน สำรองไว้ก่อนเนาะค่ะ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ นะคะ ไปเบิ่งหลักสิบบนงวดแรกก่อนเนาะ สองสามมื้อก็เอาลงเลย ได้ 8 กับ 0 มาที่เลข 8 เอาไว้หลายกว่านี้มันก็หลุด ได้ 6 กับ 8 ก็มาที่ 89 ได้ 6 กับ 8 ก็มาที่เลข 6 เนาะค่ะ มื้อนี้นะคะ บัดนี้สูตรที่สองเนาะค่ะ ที่หลักสิบบนได้ 8 กับ 0 ก็มาที่เลข 85 ได้ 6 กับ 8 ก็มาที่ 89 ส่วนตัว 85 จังใดเนาะค่ะ แอดก็ยังงงตัวเลขอยู่ค่ะ ในข้อผิดพลาดของคนพี่น้อง บ่มีผู้ใดบ่ผิดพลาดดอกเนาะพี่น้อง แนวทางอีหยังก็ซ่าง บ่มีอีหยังสิเที่ยงที่หลีคงที่บ่หลุด บ่นี่ดอกนะคะ อันนี้คือเลข 9 นะคะ 89 เข้าที่เลข 8 หลักสิบเนาะค่ะ 6 กับ 8 เข้าที่เลข 6 เนาะค่ะ แอดตกใจนะว่าแม่นเอาสูตรเดียวกันออกมา มันตัวเลขมันคืออันเดียวกันคักแท้นะคะ มัน 2 กับ 4 มื้อนี้ชนกันอีกเด้อค่ะ ชนกันที่เลข 4 หลักสิบพี่น้องเนาะค่ะ หลักสิบ ไปเบิ่งสูตรที่สามกันเลยเนาะค่ะ สูตรที่สามได้ 8 6 5 เข้าที่เลข 8 ได้198เข้าที่เลข8หลักสิบ865เข้าที่เลข6 976ชนบ่พี่น้องหลักสิบ ชนกันที่เลข6กับเลข4ที่หลักสิบบน เอาพี่น้องแคปไว้เด้อค่ะ แอดสิเอาออกแล้วนะคะ ชนกันอยู่ที่เลข4กับเลข6นะคะ ที่หลักสิบบน4กับ6นะคะ ปิดโรงเรียนพี่น้องก็จะแซวแซวแซวอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ ไปที่หลักหน่วยเนาะค่ะบัดนี้ ไปที่หลักหน่วยบนชุดที่1นะคะ523เข้าที่เลข5 290เข้าที่เลข9 967เข้าที่เลข7นะคะ มืออื่นเฮ็ดแล้วหลักหน่วยบนได้967อีกนะคะสิมาบอเนาะค่ะ สิมาบอพี่น้อง แอดหลายท่านที่ขอให้เอาสถิติลงแอดก็เลยต้องได้เอาสถิติลงให้เบิ่งอีกเนาะค่ะ ได้เอาสถิติลงให้เบิ่งอีกเฮ็ดจังซี่ล่ะว่าซั่น มันก็ถูกใจบางคนบ่ถูกใจบางคนเนาะค่ะ หน่วยบนลาวพัฒนาได้5กับ9เข้าที่เลข5แอดก็บ่รู้ว่าจะเฮ็ดจังใดค่ะพี่น้องนะคะได้9กับ3เข้าที่เลข9ได้3กับ7เข้าที่เลข7หลักหน่วยพี่น้องหลักหน่วยบน อันนี้คือสูตรที่2นะคะ สูตรที่2ไปเบิ่งสูตรที่3กันก่อนเนาะค่ะ สูตรที่3หลักหน่วยบนได้0กับ5เข้าที่เลข5ได้8กับ9เนาะค่ะ ได้8กับ9เข้าที่เลข เด่นบน อันนี้เป็นเด่นบนนะค่ะอันนั้นยังเป็นหลักหน่วย เด่นบน ได้2กับ7เข้าที่เลข7เนาะค่ะ หมวดนี้ก็ได้2กับ7นะคะ แอดเจ็บคอแอดบ่ได้บวกให้เบิ่งนะคะ เพราะว่าสูตรมันลดง่ายอยู่แล้วพี่น้องนะคะเอาลงค่ะพี่น้องมากกะจัด คัดกะพานเนาะค่ะ เพราะว่าลาวพัฒนามันขึ้นอยู่กับจังหวะนำบางเที่ยนี่ก็ ค่อนข้างที่จะเป๊ะเข่าต่อกันรัวๆเห็นบ่สาวหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องที่ติดตามแอดจะเห็นอยู่เนาะค่ะ อันนึงเป็นเด่นบนไปได้10หน่วยเนาะอันมู่นั้นเป็นหน่วยบน2สูตรชนกันอยู่ที่เลข9นะคะ เด่น9รอง7เอาแคปเอาที่หลักหน่วยเนาะค่ะเดี๋ยวแอดจะเอาสูตรหลักหน่วยมาได้บนล่าง สิชนบ่สูตรหลักสิบของเฮา สูตรหลักสิบบนชนกันที่ตัวไหน ชนกันที่เลข6 กับเลข 4 เนาะค่ะ จะ49 47บ่พี่น้องว่า มากระจัดขัดกระพานเนาะสิ49 47บ่สูตรนี้มันเป็นสูตรหลักหน่วยนำเด่นบนมาอยู่สูตรหนึ่งเอาแคปเอาค่ะเดี๋ยวแอดจะเอาสูตรนั้นลงให้เบิ่ง แกะไว้ก็หลายอยู่พี่น้องหลุดแล้วก็หลายเนาะค่ะ สำหรับลาวพัฒนาก็ได้นะคะ ไปดูสูตรนี้ หลักหน่วยมาได้บนล่างเดี๋ยวแอดจะเทียบชนให้เบิ่ง งวดแรกที่แอดจับสูตรนี้ได้3กับ1เข้าที่ หลักหน่วยบนที่41สูตรนี้ได้2กับ6อ๋อคนละงวดนะคะคนละงวดบัดนี้เอางวด92เนาะค่ะเอางวด92สูตรทั้งนี้ ได้4กับ2ค่ะเขาหลักหน่วยบนนำกันอยู่ชนอยู่ที่เลข2นะคะ ชนอยู่ที่เลข2เขาหลักหน่วยบน สูตรนี้ได้2สูตรนี้ได้5ก็เขาหลักหน่วยอันนี้สูตรขัดนี่เขาหลักหน่วยบน2นี่เขาหลักหน่วยล่างนะคะ ต่อมาเนาะค่ะได้เก้านำกันชนเก้าเก้า หลักหน่วยบนล่างเลยค่ะอันนี้มาหลักหน่วยบนล่าง งวดที่แล้วนะคะชนกันอยู่ที่เลข6เขาอยู่ที่หลักหน่วยล่าง เอาสีก็ได้สีมันเบิดพี่น้องแอดก็เลยต้องเอาสีใหม่ใส่ให้เด้อค่ะ หลักหน่วย มาที่หลักหน่วยล่างนำกันเนาะค่ะ มาที่หลักหน่วยล่างนำกันที่นี่เราแอดจะเทียบชนให้เบิ่งสีนี่เบิดพี่น้องนะคะ สีนี่เบิดถ้าบ่เด็กจังใดก็สิเข้าตลาดที่ดอกมือนี้เนาะค่ะไปซื้อ ให้ลูกหลานพาไปพี่น้อง1 2 3 4 5 7 5 35 5บวก6ได้11 11คือ1บวก2คงที่ได้เลข3 3บวก8ได้11สูตรนี้ได้3กับ1เบิ่งสูตรนี้สิได้ตัวใดสิชนกันบ่นะคะ หลักร้อยบวกกัน1ครั้งหลักสิบบน1ครั้งหลักหน่วยบน1ครั้งเอาบวกเลยค่ะ6บวกกัน1ครั้งได้6 6บวก6ได้12 2บวก7ได้9ตั้ง9 9บวก4คงที่ได้13เอาละวะชนอีกแล้วพี่น้องนะคะ ที่หลักหน่วยอันนี้เป็นสูตรบนล่างเด้อค่ะนี่ ชน3สิมาบอ นะคะ ชน3สิมาบอหรือสิลบไปเป็นเลขเก้ากับเลข1เนาะค่ะ อันนี้เป็นหลักหน่วยบนล่างเด้อพี่น้องหลักหน่วยบนล่าง แต่เลขเก้าว่างหันชนหลักหน่วยบนอยู่นะคะหลักหน่วยบนเลข9ชนอยู่2สูตรนะคะ หลักหน่วยบนเลข9ชนหน่วยบนอยู่2สูตรสำหรับเลขเก้าเมื่อกี้นะคะแมนค่ะพี่น้อง เอา มักกะจัด ขัดกะผ่านเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาแคปเอาเด้อค่ะ สำหรับพี่น้องผู้ที่ตามลาวพัฒนาเนาะ ชนกันอยู่ที่เลข 3 มื้อนี้สิมาบ่ เอา สำหรับคลิปนี้ขอยุติไว้ส่ำนี้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ